สุภาษิตสอนใจ สัณหังคิรัง อัตถวติง ปมุญเจติ ควรเปล่งวาจาไพเราะที่มีประโยชน์ วาจาคือถ้อยคำที่เปล่งออกมาเป็นคำพูดคำจา มนุษย์เราจะติดต่อกัน รู้ภาษากัน สามารถพูดจากันรู้เรื่องได้ก็เพราะการพูด การพูดจาด้วยวาจาที่ดี การพูดจาด้วยวาจาที่น่าพอใจ การพูดจาด้วยวาจาที่ไพเราะ สามารถอำนวยประโยชน์ให้เกิดขึ้นทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น หรือแก่บุคคลที่กำลังฟังเราพูดอยู่ได้ ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบหรือผิดในมนุษย์เพราะพูดจา